พวกเราเกือบ อ้าวทำไมนายไม่พูดเลยฉลามเฮ้ย
เอ้ยเจ้ากบ
อ้าว
นายมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
อันนี้ไม่ใช่นายเหรอ
นายตลกเหรอเจ้ากบ
ฉันก็นึกว่านายโอ้โถหน้าตามันเหมือนกันเลย
ไม่เหมือนเว้ยดูสีดิ
ไอ้ฉลามคนไหนวะเนี่ย
โอ้เฮียเฮ้ย
ล้อเล่นล้อเล่นนะหยอกนิดหน่อยหยอกนิดหน่อยเอาล่ะทุกคนครับวันนี้เรามาอยู่ใน map Mall Tycoon นะครับผมเราจะมาสร้างห้างกันต่อเลยนะครับเย้ ยาหูยาหู ขั้นแรกทุกคนมารับ quest คุณมาร์ตี้ดีกว่านะครับโอเคกดคุยเลยซึ่ง quest ทุกคนก็จะมีให้เราโชว์อะไรเนี่ยโชว์เนคไทแหละให้คุณมาร์ตี้ดูใช่ไหมเนี่ย
เวทอะไรเนี่ย
แล้วก็มีให้เราสร้างร้านเหมือนเดิมนะครับผม Epic Store นะครับแล้วก็มีให้กลับมาหาคุณมาร์ตี้โอเคครับทุกคนครับขั้นแรกก็คือไปหาร้านเนคไทก่อนร้านเนคไทอยู่ไหนวะเนี่ย
เราคงต้องแยกกันหาแล้วล่ะเจ้ากบ เอ้ยจะเจอแล้วเจ้ากบ
ชั้นไหน
อ่าอยู่ชั้นห้าเว้ย
ชั้นห้างั้นเหรอโอเคไปแล้วเดินมาแล้ว
นี่เลยตรงนี้เลยเจ้ากบ
เนี่ยแหละทุกคนร้านเนคไทนะฮะมาเข้ามาเลยดีกว่ามาเลือกซื้อเนคไทไปโชว์คุณมาร์ตี้อ่ะแล้วคุณมาร์ตี้อยากดูเพื่ออะไรวะ เอาล่ะทุกคนครับไปเลยหาคุณมาร์ตี้ดีกว่านะครับผมหวัดดีคุณมาร์ตี้เนคไทผมสวยไหมอ่ะ โอ้โห you look so professional โอ้โหต่อไปก็คือไปทำ quest สร้างร้านค้าทุกคนครับซึ่งร้านค้าที่เราจะต้องสร้างเนี่ยก็คือเป็นร้าน Epic Store นะตอนนี้คือเราอยู่ชั้นสิบแล้วทุกคนก็จะเหลือสามชั้นที่เราต้องทำนะคือเป็นชั้นสิบ สิบเอ็ดแล้วก็สิบสองนะครับผมแอบโอเคมาสร้างนี้เลยทุกคนแล้วก็ตรงนี้นะครับติดไฟ สร้าง area ตรงนี้ จึ๊บแล้วก็มาซื้อตรงนี้โอเคจึ๊บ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  ซื้อร้านค้านี่เลยนะฮะอันนี้ไม่มีร้าน Epic ทุกคนก็จะมีเป็นร้าน food อิเล็กทรอนิกส์แล้วก็มี clothing นะฮะซึ่งคนหน้าเหลืองทุกคนบอกให้เราสร้างร้าน General กับร้าน clothing ให้มากขึ้นนะครับโอเคสร้างร้าน clothing แล้วกันนะซื้อเลยอันนี้นะครับผมโอเค ปึ๊บปึ๊บ อันนี้เป็นร้านหมวกนะฮะ เรียบร้อยเสร็จแล้ว
เอ้ยกำลังอยากได้หมวกสักใบเลยเจ้ากบ
มาใส่หมวกดีกว่าฉลามโอ้โห
ไหนขอลองหน่อยโอ้โห
โคตรหล่อที่
เฮ้ย
<laughs> แล้วก็อันนี้หมวกสีเหลืองนะมีสีเขียวไหม อยากได้สีเขียวขอสีเขียวหน่อยสีฟ้า สีฟ้าแล้วกันทุกคนแล้วก็มาซื้อตรงนี้นะฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาซื้อตรงนี้ร้านต่อไปมีร้านเน็กไททุกคนร้านกระดาษแล้วก็ร้านเป็นสมูทตี้นะครับคนหน้าเหลืองบอกว่าสร้าง general ให้มากขึ้นโอเคเอาเลย general นี้นะครับร้าน paper อ่ะซื้อไปเลยทุกคนจึ๊บให้ตังค์ไม่พอว่ะเฮ้ยไปเอาตังค์ก่อนดีกว่าเฮ้ยตรงนี้มี เจ็ดร้อย เอ็ม ว่ะโอ้
เฮ้ย
โคตรรวยมาครับซื้อนี่เลยแล้วก็มาซื้อตรงนี้ ฉลามคือมีคนคอมเมนต์เว้ยว่าแบบนายไม่ค่อยพูดเลยอะก็จริงนะช่วงนี้นายไม่ค่อยพูดเลยนายพูดน้อยจังเลย
ก็นายสร้างห้างแล้วฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะพูดอะไรเข้าไปแทรกกับเจ้ากบ
เออใช่ทุกคนบางทีผมก็พูดรัวไปนะฮะอ่ะงั้นมีอะไรพูดนะให้โอกาสพูด
โอ้ยพิซซ่าอร่อยมากกินด้วยกันเปล่าเจ้ากบ
ไปไม่ต้องพูดดีแล้วทุกคน
จะเป็นแค่ตัวประกอบ
เอาล่ะครับมาสร้างร้านต่อไปเลยตรงนี้ สี่สิบ เอ็ม ยังไม่มีร้าน epic นะครับผมคนน่าเหลือบอกให้สร้างร้านปกติกับร้านอิเล็กทรอนิกส์ให้มากขึ้นนะครับแต่ว่าเราไม่มีตรงนี้นะเอาไปร้าน food แล้วกันนะโอเคก็จะมีเป็นซีฟู้ดสมูทตี้สมูทตี้ดีกว่าซื้อเลยทุกคน
ทำไมนายไม่ถามฉันก่อนเล่าเจ้ากบ
นายมันแค่ตัวประกอบซื้อรั้วกันคนตกนะนี่ซื้อตรงนี้ปึ๊บมาสร้างร้านต่อไปแบบรวดเร็วทุกคนครับตรงนี้เลย
วิวว่างจังเลยว่างจังเลยยูฮ
โอ้โห
ู
งานสร้างเป็นร้านนี่นี่แล้วกันนะร้านเสื้อผ้า accessory store แล้วกันทุกคน โอเคปึ๊บปึ๊บสร้างนี้ไปนะฮะ อันนี้ด้วย เรียบร้อยใส่หมวกได้นี่หมวกเท่ไหมเออนี่ไงหมวกนี้ดีกว่าทุกคนเหมือนนักมายากลดีนะครับแล้วร้านต่อไปทุกคนตรงนี้เลยนะฮะมาดูซิมีร้านแล้วอ๋อนี่ไงมีร้านอิเล็กทรอนิกส์แล้วทุกคนกับร้าน general นะครับก็จะมีเป็นร้านต้นไม้ร้าน sport store แล้วก็ร้าน computer store อะไรดีฉลาม
เอา sport store ไปเลยเจ้ากบ
โอเค ร้าน sport store ซื้อเลยจึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เรียบร้อยทุกคนแล้วร้านสุดท้ายของชั้นนี้ทุกคนครับมาซื้อกันเลยนะฮะคนหน้าเหลืองบอกว่าสร้างอิเล็กทรอนิกส์กับร้าน beauty ให้มากขึ้นโอเคมีร้าน beauty พอดีทุกคนตรงนี้ สร้างเลยนะฮะเปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บตามใจคนหน้าเหลืองนะฮะเพราะว่าเขาเป็นลูกค้านะ เรียบร้อยทุกคนสามารถใช้ได้ไหมโอ้โหรู้สึกมีออร่าเอ้ยและอันสุดท้ายของชั้นนี้ทุกคนคือตรงนี้เลยนะฮะมาซื้อดีกว่าดูซิว่ามันคืออะไรนะครับผมเฮ้ย
อะไรเจ้ากบ
ฉลามดูสิโคตรกว้างเอ้ยคืออะไรวะ ลองดูซิ ปึ๊บปึ๊บ
เฮ้ย หน้าหน้าตาอย่างกับเวที
เฮ้ย ฉันรู้แล้วลานโบลิ่งหรือเปล่า ตรงนี้ตึ๊บตึ๊บ ที่นั่งห้างสุดหรูมีลานโบลิ่ง แล้วก็ปึ๊บ เรียบร้อยทุกคนตอนนี้เหลือฝั่งนี้นะฮะอันนี้ เก้า เอ็ม แบมว้าวโคตรสวยอ่ะซื้อนี้
เอ้ยอยากลองเล่นโบว์ลิ่งจังเลย
โอเคเอ้ยเล่นได้ป่ะลองดูซิเออไม่น่าจะได้นะแต่ว่ามีคนมาเล่นอยู่เฮ้ยน้องหนูเล่นเป็นหรือเปล่า
เล่นไม่เป็นค่ะ
เฮ้ยโอ้โหเสียงแล้วน้องหนูคนนี้ล่ะ
ไม่เป็นโว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเจ้ากบนายลองชูฉันสิ
อ่ะลองชูดดูโยนหลามไหมโยนไหมเออโยนแล้ว
เออจืบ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 โอ้โหหมุนหมุนหมุนเออหมุนหมุนเออเฮ้ย
โอ้โห แม่นไหมดูซิ <laughs>
เฮ้ยชนชนโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหโอเค
ไปสร้างชั้นต่อไปแบบรวดเร็วดีกว่าทุกคนครับเพราะวันนี้เราต้องสร้างให้เสร็จสิบสองชั้นเลยนะ
โอเค
มาซื้อนี้ทุกคนครับบายพื้นโอเคแล้วก็ซื้อเป็นบันไดเลื่อนนะฮะชั้นต่อไป ขึ้นมาเลยแล้วก็มาซื้อลิฟต์ตรงนี้ครับแล้วก็มาซื้อตรงนี้ไฟฉลามดู area ตรงนี้สิ ร้อยสาม เอ็ม เว้ยเนี่ยโคตรแพงอ่ะ
แพงกว่าชีวิตนายอีกเจ้ากบ
โอ้ยนายก็พูดไปเออนี่ทุกคนครับมาสร้างนี้ดีกว่า area นะฮะมาสร้างนี้นะผมแล้วก็มาซื้อต้นไม้ตรงนี้เพิ่มความสดชื่นแล้วก็มาซื้อร้านค้านี่เลยทุกคนครับเอ้ยแต่ร้านค้าก็ยังไม่มี epic ว่ะคือคุณมาร์ตี้เขาต้องการ epic store แต่มันมีแค่ร้านธรรมดานะครับผม
โอ้ยสงสัยนายจะดวงไม่ดีมากเลยนะเนี่ยเจ้ากบ
ใช่คนหน้าเหลืองบอกว่าต้องการอิเล็กทรอนิกส์กับ general นะครับผมเอานี่แล้วกันนะ phone store ซื้อมาเลยเดี๋ยวขอเก็บเงินก่อนนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้เงินเหลือ สิบสี่ เอ็ม เองนะฮะไปเก็บกัน
ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเจิดจ้า
โอ้โหอารมณ์ดีสุนทรีเฮ้ย
โอ้โฮ อา แล้วร้องไงต่อนะเจ้ากบ <chuckles>
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยฟังโอ้โหดูนี่สิโคตรรวยไงมีเงินพันล้านแล้วทุกคนโอ้โห
มันก็ธรรมดาแหละเจ้ากบ
ไม่ของนายไม่เท่าไหร่ฮะ
ไม่อยากมีเงินแล้ว ฉันไม่มีความสุข
เอ้ยเอามา มาทุกคนครับมาเก็บเงินดีกว่าฮะเรามาสร้างห้างต่อกันเลยดีกว่าทุกคน
<chuckles> อ้าว นายไม่สนใจฉันต่อเลยเหรอเจ้ากบ
เออพอแล้วฉลามพอแล้ว
โอ้โธ่ นายควรสนใจฉันด้วยส
แค่รู้ว่าไม่มีความสุขก็พอแล้วฉลามนายมาแค่ตัวประกอบมาสร้างนี้ต่อเลยทุกคนครับโคตรแพงอ่ะแล้วก็ไม่มีร้าน
ิ
epic เหมือนเดิมนะครับผมเอ้วันนี้ quest จะเสร็จไหมเนี่ย
ฉันว่าไม่เสร็จแน่เจ้ากบ
คนหน้าเหลืองบอกว่าต้องการอิเล็กทรอนิกส์กับ general ทุกคนโอเคมี general อยู่สองอันนะครับก็จะมีเป็น candle store แล้วก็มี carpet store เอาเป็นอ่า candle แล้วกันนะตอนนี้เงินพันล้านเหลือหกร้อยล้านแล้วทุกคน
โอ้โฮ
โคตรแพง
เฮ้ย
<laughs> มาซื้อต่อเลยตรงนี้นะครับตรงนี้จะมีเป็นร้าน dental store paper store แล้วก็ sport store นะฉลามเอาอะไรดี
เอา Dental แล้วกันเจ้ากบ
ร้านแปรงสีฟันนะซื้อซื้อ ซื้อซื้อซื้อ ซื้อเงินเหลือ สามร้อย เอ็ม โอ้โหแค่ร้านเดียวที่เสียไปอย่างเยอะโอ้โหร้านนี้ไม่มี epic อีกแล้วไม่ คนหน้าเหลืองมาว่าต้องการอิเล็กทรอนิกส์กับ general นะครับผมโอเคเอาร้านนี้ละกัน general มาถ้าซื้อตามเราก็จะได้เงินเยอะมากขึ้นนะครับ อ่าซื้อเลย ปึ๊บ
<laughs> ตังค์หมดแล้ว
โอ้โห
จนเหลือเกินพวกเรา <laughs>
แล้วดูคนหน้าเหลืองดิเขายิ้มอย่างอำมหิตอ่ะเออเหมือนสะใจที่เราไม่มีเงินนะโอเคทุกคนมาเก็บเงินใหม่นะฮะแล้วก็มาสร้างต่อตรงนี้เลย ห้าสิบสี่ เอ็ม แพงจังเอาล่ะทุกคนแล้วก็มาซื้อ area ตรงนี้นะฮะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เอ็ม ซื้อไปเลย ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บรัวๆไปรัวๆไปนี่นี่
โอ้โฮ
นี่นี่โอ้โหที่นั่งโคตรเยอะตรงนี้ส่วนร้านนี้คือ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เอ็ม ทุกคนโอเคซื้อไปเลยไม่มี Epic Store เหมือนเดิมจะมีอิเล็กทรอนิกส์นะฮะซื้อเลยทุกคนร้านอิเล็กทรอนิกส์ร้านคอมพิวเตอร์ อ่าปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อยเสร็จแล้ว
รับช่างซ่อมคอมไหมครับ <chuckles> เฮ้ย
โอ้ยเอามาเดี๋ยวประแจมันซ่อมคอมได้เลย
เฮ้ย ซ่อมได้เจ้ากบ
ไหนซ่อมไงทำให้ดูดิ
อือ ฟาดคอม อือ อือ อือ
<laughs> ไปฉลามมาสร้างร้านต่อไปดีกว่าตรงนี้เลยนะฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เอ็ม โอเคเงินไม่พอเดี๋ยวมาสร้างต้นไม้ก่อนแล้วกันนะต้นไม้ ตึ๊บแล้วก็มาสร้างตรงนี้ โอเค ไปเอาเงินเพิ่มมาสร้างร้านนี้ทุกคนร้านต่อไปนะฮะก็จะมีเป็นร้าน video store fast food store แล้วก็มี hair care store นะคนหน้าเหลืองบอกว่าต้องการอิเล็กทรอนิกส์กับ food store ก็จะมีร้าน video store กับ fast food diner นะเอาอะไรดี
เอาฟาสต์ฟูดแล้วกันเจ้ากบ
โอเคฟาสต์ฟู้ด มาซื้อเลยปึ๊บปึ๊บ แบบรวดเร็ว
โอ้โฮ
และนี่ทุกคนครับสร้างพื้นนะฮะโอเค และอัน secret นี้ทุกคนต้องใช้ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เอ็ม นะครับในการซื้อไปเอาเงินก่อนแป๊บนึงมาเอาเงินตรงนี้เลยนะฮะโอเคครับทุกคนมาซื้ออันนี้นะฮะดูซิว่าคืออะไร เฮ้ยโคตรกว้างเฮ้ย อ่ะซื้อ
โอ้โฮ
ปึ๊บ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  เฮ้ยคือร้านอะไรวะห้องสมุดละมีคอมพิวเตอร์ตรงนี้ทุกคนแล้วก็มีชั้นอะไรไม่รู้
ร้านเกมหรือเปล่าเจ้ากบ <chuckles>
เอ้ยแต่ร้านเกมไม่น่าทรงนี้นะคือลักษณะภายนอกมันดูไม่ใช่ร้านเกมเลยมันดูเป็นเหมือนว่าที่ทำงานนะมาสร้างตรงนี้เออเออเออตรงนี้ด้วยเปิบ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  โอเคตามไม่พอแล้วเอ้ยนี่ไงทุกคนดูเหมือนเป็นที่ประชุมนะฮะเหมือนออฟฟิศอะทุกคนครับตรงนี้มาสร้างต่อตรงนี้นะครับซื้อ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 โอ้โคตรเยอะอะโอ้ห้องกระจกแล้วก็มาฝั่งนี้นะฮะต้นไม้ ในห้องกระจกนี้ก็ต้องสร้างด้วยอันนี้ห้อง ซี อี โอ หรือเปล่า เปิม
โอ
เรียบร้อยทุกคน
้ย
อันนี้เหมือนห้องหัวหน้านะฮะหัวหน้าหลามนะทำงานไปด้วยกินไปด้วย
งำ ๆ โอ้โฮ ไม่มีเวลาพักเที่ยงเลย ต้องทำงานไปด้วย กินไปด้วย งำๆ
โอ้โหย
ๆ โอ้ย ดูดน้ำ
โอ้โหย
งำ ๆ โอ้โฮ คอมพัง เออ ซ่อม ๆ เฮ้ย
<laughs> เดี๋ยวเราไปสร้างชั้นต่อไปนะคือชั้นสิบสองทุกคนแต่ก่อนอื่นต้องหาเงินซื้อตรงนี้ก่อนก็คือซื้อบันไดเลื่อนราคา เจ็ดร้อยแปดสิบสาม เอ็ม เอ้ยแล้วมาดูธนาคารดีกว่านะฮะว่าตอนนี้มีเงินเท่าไหร่แล้วมีเงินอยู่ สามร้อย เอ็ม เองทุกคนโอเคยืนเก็บต่อไปนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้มีพันล้านแล้วนะฮะไปซื้อบันไดเลื่อนดีกว่าทุกคนชั้นต่อไปคือชั้นสิบสองนะครับ มา ไม่แน่ใจว่าชั้นนี้คือชั้นสุดท้ายหรือเปล่านะครับเอ้ยอย่าบอกนะว่าชั้นสุดท้ายอะดูสิมันไม่มีต่อ
อาจจะชั้นสุดท้ายแล้วก็ได้นะเว้ยเจ้ากบ
วายซื้อ area นี่นะฮะ อ่าซื้อเลยทุกคนชั้นนี้คือชั้นสุดท้ายแสดงว่าเราต้องจบเกมนี้แล้วดีใช่ไหม
ใช่
มาเก็บเงินนะฮะแล้วก็ซื้อร้านนี้เลยทุกคนจะมีร้าน epic ให้ไหมเนี่ยไม่มีเลยแหละ
นายดวงซวยมากเลยเจ้ากบ
คนหน้าเหลือบอกว่าต้องการร้านอิเล็กทรอนิกส์กับร้านเสื้อผ้านะครับผมก็จะมีร้านนี้นะครับผมเป็นร้านเหมือนเครื่องซักผ้านะฮะแล้วก็ร้านนี้เป็นร้านโทรศัพท์เอาร้านอะไรดีฉลาม
ฉันอยากได้ร้านเครื่องซักผ้านะเจ้ากบ
เคซื้อเลย ปึ๊บปึ๊บ อ้าวเงินไม่พอแล้วอะละร้อยสองร้อย เอ็ม เลยอ่ะโคตรแพงจะว่าไปฉลามเรายังไม่มี game center เลยนะห้างเราเนี่ย
ใช่
มาดูซิว่าชั้นสุดท้ายจะมีหรือเปล่าด้วยคนคือคาดหวัง game center มากเลยนะครับเนี่ย
ชั้นสุดท้ายอาจจะเป็นแบบไปยานอวกาศก็ได้นะเจ้ากบ <chuckles>
เบยร้านอาหารก็มีแล้วโรงแรมก็มีแล้วมันขาด game center ทุกคน
ชั้นนี้แหละต้อง game center นะเว้ย
เออใช่ต้องไป game center นะ ตอนนี้ทุกคนมีเงิน สอง เอ็ม แล้วนะครับผมโอเคมาเก็บดีกว่าการรอเก็บเงินไปเลยที่น่าเบื่อมากทุกคนโอ้โหนี่ สองร้อย เอ็ม โคตรแพง
โอ้ย
โอเคซื้อเลยทุกคนครับแล้วก็มาซื้อตรงนี้นะฮะ buy area ปึ๊บปึ๊บปึ๊บซื้อไปเลยเงินเหลือพันสองร้อยล้านนะครับ
เออ ตังค์กำลังจะหมดแล้วเจ้ากบ
ใช่ มาซื้อน้ำพุแล้วก็มาซื้อต้นไม้ตรงนี้ทุกคน ห้าสิบเจ็ด เอ็ม โอ้โหต้นไม้อะไรไม่ได้โคตรแพงโอ้โห ปลูกเองดีกว่าไหมอันนี้คือเป็นซื้อพื้นนะฮะ สามร้อยสี่สิบหก เอ็ม โอเคซื้อไปเลยทุกคนซื้อพื้นมาสร้างร้านนี้ดีกว่าทุกคนครับมาสร้างเลยก็จะมีเป็นร้าน tie store นะครับ paper store แล้วก็มีร้าน office supply store นะคนหน้าเลยเขาบอกว่าให้เราสร้างร้านเสื้อผ้าโอเคเลือกอันนี้เลยทุกคน tie store นะครับ ร้านเน็กไท มาซื้อใหม่ อ่ะ หมดแล้วเงิน
เออตังค์หมด <chuckles>
โอ้โหยเก็บเงินนี่นานกว่าสร้างอีกทุกคน
หรือว่านายอยากไปดูห้างฉันไหมล่ะเจ้ากบ
ฉันไม่อยากก้าวเข้าไปเหยียบว่ะห้างคนจนนะไม่เอา โอ้โหห้างอะไรโคตรเตี้ยเลยเฮ้ยรับไม่ได้ที่จอดรถก็น้อยดูสิของฉันนี่แบบว่าที่จอดรถแบบโอ้โหสองที่อ่ะโอ้ย
ก็ของนายคนเยอะระวังติดโควิดนะเว้ยของฉันน่ะไม่อยากให้คนติดโควิดยังไงเล่า
อ๋อไม่น่าละคนในห้างน้อยเหลือเกิน
เนี่ยไหนจะอยากเห็นหน้านายที่อยู่บนนั้นวะ <chuckles>
เออนายเห็นแล้วป่ะลองเดินมาดู
เฮ้ยตรงนี้เห็นเจ้ากบ
เอ้ยนี่กระโดดแล้วกระโดดนี่หล่อที่
โอ้ยหวัดดีหวัดดีแค่นี้แหละฉันว่าง <chuckles>
<laughs> ถ้าจะว่างจริงนะครับไม่มีอะไรทำนะฉลามนะ มาสร้างร้านนี้ดีกว่าทุกคนครับ สอง เอ็ม ดูซิว่าเงินจะเหลือเท่าไหร่
โอ้โฮ
เงินเหลือ สองพัน ล้านเหมือนเดิมโอเคเยี่ยมอยู่แล้วก็มาซื้อร้านนี้เลยอย่างรวดเร็วทุกคนเอ้ยคนหน้าเหลืองบอกว่าซื้อร้านอะไรก็ได้เว้ยเอามา
เฮ้ยแล้วมีร้านอะไรบ้างเหรอเจ้ากบ
มี video game store smoothie store แล้วก็ tool store โอ้โหร้านเดิมๆมา
แต่ฉันก็อยากได้วิดีโอเกมนะเจ้ากบ
โอเคซื้อเลยวิดีโอเกม มาเติบเติบเติบ แท็บ ตุ๊บ อ่ะยังไม่เสร็จตรงนี้ตบ โอเคทุกคนร้าน video game store นะครับแล้วมาสร้างร้านนี้แบบรวดเร็วทุกคนครับ สามร้อยสอง เอ็ม ไม่มี epic อีกแล้วทุกคนร้านนี้คนหน้าเหลือว่าต้องการร้านเสื้อผ้ากับร้าน beauty มากขึ้นโอเคเอาร้านนี้เลย clothing ทุกคนเติบ เติบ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 แล้วก็อันนี้นะครับโอเค ที่บางร้านเราไม่ดูอะไรมากเพราะว่าเราเคยสร้างแล้วทุกคนดูซ้ำมันก็จะน่าเบื่อไปนะครับอันนี้คือร้านหมวกเหมือนเดิมนะ
<chuckles> จริงๆเราก็สร้างแทบทุกร้านแล้วล่ะเจ้ากบ
นี่ ใช่คือร้านซ้ำมันเยอะมากทุกคนมาทุกคนครับมาสร้างนี้นะฮะเฮ้ยโอ้โหไม่ใช่ร้าน epic ว่ะร้านเล
เอ้ยแต่ก็ดีกว่าร้านธรรมดานะเว้ยเจ้ากบ
โอเคเลือกเลยทุกคนร้าน barber นะฮะร้านตัดผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาแล้วจุ๊บจุ๊บเรียบร้อยมาตัดผมกันดีกว่า โอ้โหยมาตัดผมไม่ใช่เหรอวะเนี่ยทำไมมีหนวดวะ
หรือว่ามันคือร้านหนวดเจ้ากบ
นี่มันร้าน Fresh Cut ทุกคนอันนี้ร้านหนวดเครานะฮะโอเคแต่ทำไมตอนแรกมันเขียนร้าน barber วะ
เจ้ากบดูหน้าฉันสิเฮ้ย
โอ้โห สุดยอดไปเลยหนวดโคตรเท่แล้วก็มาซื้อร้านนี้เลยทุกคนครับแบมไม่มี epic อีกแล้วทุกคนคนหน้าเหลือบอกว่าสร้าง general กับ food store ให้มากขึ้นนะอันนี้เลยทุกคน general นะร้าน carpet ซื้อไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็นี้ เรียบร้อยทุกคนเสร็จแล้วและนี่คืออันสุดท้ายทุกคนครับมาดูซิว่ามันจะใช่ game center หรือเปล่านะทุกคนมาสร้างเลยทุกคนครับตรงนี้ โอเค เฮ้ย โคตรใหญ่เลยดูซิว่ามันคือเอ้ยเฮ้ย
โอ้โหเอ้ยอ้าว
สระว่ายน้ำในห้างเลย
แถมอยู่ชั้นบนๆด้วยนะ
เฮ้ยสรุปคือไม่มี game center จริงแหละเฮ้ยแล้วดูนี่ทุกคนมันมีให้เราซื้อบันไดนะฮะตรงนี้อันนี้คือเป็น สองพัน ล้านนะฮะเฮ้ยอย่าบอกนะว่านี่คือชั้นสุดท้ายแหละแล้วมันจะซื้อบันไดไปทำอะไรทุกคนครับ
อาจจะเป็นชั้นดาดฟ้าก็ได้นะเจ้ากบ
เอออาจจะใช่นะมาเก็บเงินวนไปทุกคนครับตอนนี้คือผมมีเงินเนี่ย สิบสอง เอ็ม ต่อวินาทีเลยนะฮะคือโคตรรวยบอกตรงอะไรทุกคนตอนนี้มีเงิน สองพันหกร้อย ล้านแล้วนะครับผมโอเคมาเก็บเงินแล้วก็ไปสร้างสระน้ำต่อกันดีกว่ามาตรงนี้เลยทุกคนครับนี่มาซื้อตึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บที่นั่งปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อยทุกคนตอนนี้ฉลามกำลังว่ายน้ำอยู่เป็นไงฉลามว่ายได้ไหม
โอ้ยน้ำตื้นมากเลยเจ้ากบ
<laughs> และอันนี้ทุกคนคืออันสุดท้ายของชั้นนี้นะฮะไม่รู้ว่ามันจะพาไปไหนนะครับผมมามาซื้อเลยดีกว่าทุกคนซื้อเลยเอาลองไปดูสิ
เฮ้ย
อ่าขึ้นไงไหมโอเคเฮ้ยทุกคนนี่คือดาดฟ้านะฮะตรงนี้มีให้เราซื้อ Buy Rebirth Trophy ทุกคนอันนี้คือหมื่นล้านเลยนะฮะเอาเป็นว่าเราจะเก็บเงินสิบล้านทุกคนครับเพื่อมาซื้อตรงนี้นะฮะเก็บไปเก็บเงินดีกว่าฉลามไหม
ว่าแต่เขาทำไมมาสร้างบันไดตรงนี้วะเนี่ย
นั่นสิ จะมีคนเดินมาชนไหมเนี่ย เหนื่อยเหลือเกินกับการรอเงินเก็บทุกคนไปรอเก็บเงินเออ
รอจนเมื่อยเลยเจ้ากบ
มาทุกคนครับตอนนี้เราก็จะมีหนึ่งหมื่นพันล้านแล้วนะฮะ
อะไรคือหนึ่งหมื่นพันล้านเจ้ากบ
เออหนึ่งหมื่นล้านเออหนึ่งหมื่นล้านนะครับมาครับมาซื้อได้เลยนะครับผม Rebirth Trophy ซื้อไป เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ไงทุกคนเราสามารถ rebirth ได้นะฮะเราก็จะมีห้าล้าน store ใหม่นะครับผมแล้วก็จะมี your choice of upgrade นะครับแล้วก็จะได้เงินเริ่มต้นคือ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย นะ
โอ้ย
แต่ว่าเราจะไม่ rebirth แล้วกันทุกคนเราจะพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ว้ายเฮ้ย
เจ้ากบ
เอาละครับสำหรับคลิปนี้ทุกคนขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะหวังว่าจะชอบกันนะครับผม
สำหรับใครที่อยากปลูกต้นไม้นะครับก็สามารถปลูกได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียงสามสิบห้าบาทเท่านั้น
เราลองไปดูห้างด้านล่างดีกว่าฉลามไหม
โอเค
โดดลงเลย
เออ อุ้ยยังกระบินได้
<laughs> อันนี้คือมองจากมุมล่างทุกคนครับดูสิโหโคตรสูงอ่ะเฮ้ยสีเขียวสวยมากทุกคน
ขนบชั้นนะนะเจ้ากบ
เฮ้ยไม่ใช่ขนมชั้น